สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่เรื่องเล่าละครสั้นเสนอตอน ชีวิตที่เลือกได้ อานนท์ชายหนุ่มวัย ยี่สิบแปด ปี ที่เติบโตในครอบครัวที่คาดหวังสูง เขาเป็นลูกชายคนโตของครอบครัว ที่มีธุรกิจการค้าของตัวเอง พ่อแม่ของเขามีความคาดหวังที่จะให้เขาเดินตามรอยเท้าของพวกเขาในธุรกิจนั้น แต่ทุกอย่างกลับไม่เป็นไปตามที่พวกเขาคาดหวัง ความจริงคือ อานนท์ไม่เคยสนใจธุรกิจของครอบครัวสักนิด เขามีความฝันที่แตกต่างออกไป เขาต้องการที่จะทำงานในสิ่งที่เขารัก และเชื่อมั่นในตัวเอง เขาก็รู้ดีว่าการตัดสินใจในครั้งนั้นจะต้องมีผลกระทบมากมายกับทุกคนรอบตัว ในช่วงปีที่ผ่านมา อานนท์ทำงานในบริษัทการเงินแห่งหนึ่ง ในตำแหน่งที่ถือว่าเป็นงานที่ดีในสายตาของสังคม เขามีเงินเดือนที่มั่นคง และมีโบนัสตามฤดูกาล แต่ลึกๆในใจเขากลับไม่เคยรู้สึกพอใจหรือเติมเต็มแม้แต่น้อย งานที่ทำเหมือนเป็นการก้าวไปเส้นทางที่คนอื่นวางไว้ให้เขา เขาทำทุกอย่างเพื่อให้ครอบครัวภาคภูมิใจ และไม่อยากให้ใครผิดหวัง แต่ทุกครั้งที่เขากลับบ้าน เขารู้สึกเหมือนกับไปยังสถานที่ที่ไม่ใช่ของเขาเลยสักนิด หลายเดือนก่อนเหตุการณ์สำคัญ ที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเขา เขาได้รับการเลื่อนตำแหน่งในบริษัท ให้เป็นผู้จัดการแผนกใหญ่ ความสำเร็จในอาชีพ การงานที่ทุกคนฝันถึง แต่เขากลับรู้สึกว่า เป็นแค่การเดินในทุ่งหญ้ากว้าง ที่ไม่มีทางออก ทุกวันนี้ เขาตื่นขึ้นมาทำงาน ก็เหมือนเดิม ซ้ำไปซ้ำมา การทำงานหนักเพื่อให้ได้ตำแหน่ง และเงินมากขึ้น แต่อย่างไรก็ตาม เขารู้สึกว่าไม่มีความหมายในชีวิต เขาเริ่มตั้งคำถามกับตัวเอง ทำไมต้องทำสิ่งที่ไม่ใช่ตัวตนของเรา เพียงเพื่อให้คนอื่นภาคภูมิใจ ทำไมต้องทำในสิ่งที่ไม่ทำให้เรามีความสุข วันหนึ่งหลังจากการประชุมที่ทำให้เขารู้สึกท้อแท้และเบื่อหน่ายกับการทำงาน เขาตัดสินใจเดินออกจากที่ทำงานมาหาที่สงบ เพื่อคลายความเครียดและหาคำตอบให้กับตัวเอง เขาไปเดินเล่นที่สวนสาธารณะในยามเย็น ร่างกายที่เหน็ดเหนื่อยจากการทำงานมาทั้งวัน ได้รับสัมผัสกับความเย็นของลม และความเงียบสงบในสวน แต่สิ่งที่ดึงดูดความสนใจของเขา คือหญิงสาวคนหนึ่ง ที่นั่งอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ใบหน้าของเธอสว่างไสวไปด้วยรอยยิ้ม ที่แสดงถึงความสงบในจิตใจ อานนท์เดินเข้าไปใกล้ๆ หญิงสาวที่อยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ความสงบและความสุขที่แผ่ออกมา ทำให้เขารู้สึกอยากถามเธอเกี่ยวกับการใช้ชีวิตของเธอ เขาเคยได้ยินว่าความสุขไม่ได้มาจากสิ่งที่มีภายนอก แต่ภายในใจ แต่เขาไม่เคยเข้าใจจริงๆ จนกระทั่งเห็นหญิงสาวที่อยู่ตรงหน้า ที่ดูราวกับว่าเธอได้ค้นพบคำตอบแล้ว ขอโทษนะครับ อานนท์เริ่มต้นด้วยเสียงที่แผ่วเบา แต่เต็มไปด้วยความสงสัย ทำไมคุณถึงดูสงบและมีความสุขขนาดนี้ครับ คุณทำอะไรอยู่หรอครับ หญิงสาวเงยหน้าขึ้นมาจากหนังสือในมือ แล้วอมยิ้มให้กับเขาด้วยความอบอุ่น รอยยิ้มของเธอเหมือนกับแสงสว่างที่ล้อมรอบตัวเขา เธอทิ้งหนังสือเอาไว้ข้างๆ แล้วตอบด้วยน้ำเสียงที่นุ่มนวล เต็มไปด้วยความมั่นใจ ฉันเป็นนักเขียนค่ะ เธอบอก การเขียนทำให้ฉันมีความสุข ฉันไม่ต้องทำตามความคาดหวังของใคร แต่ทำในสิ่งที่ฉันรัก อานนท์รู้สึกตื่นเต้นเล็กน้อย เมื่อได้ยินคำตอบนั้น เขาเคยได้ยินว่าการทำสิ่งที่ตัวเองรักจะทำให้มีความสุข แต่ไม่เคยคิดว่าใครสักคนจะกล้าทำตามความฝันของตัวเองจนถึงขั้นนั้น แต่มันเสี่ยงไม่ใช่หรอครับ ถ้าคุณเลือกที่จะทำสิ่งที่คุณรัก แล้วคนอื่นจะมองว่าเราไม่เอาจริงเอาจัง หรือเราไม่ประสบความสำเร็จ เขาถามต่อ หญิงสาวยิ้มอีกครั้ง ก่อนที่จะตอบอย่างมั่นใจ ความกลัวมันอยู่ในทุกๆการตัดสินใจค่ะ แต่ถ้าเราไม่เลือกที่จะเดินตามสิ่งที่เราอยากเดิน ก็จะไม่มีวันรู้ว่าเราจะไปถึงไหน ถ้าทำในสิ่งที่ไม่ใช่ตัวเราเอง วันหนึ่งเราก็จะรู้สึกว่าวันนั้นไม่มีความหมายอะไรเลย เธอหยุดพูดไปชั่วครู่ ก่อนจะมองอานนท์ด้วยสายตาที่ลึกซึ้ง ความสำเร็จไม่ใช่แค่การมีเงิน หรือการได้รับการยอมรับจากสังคมค่ะ มันคือการทำในสิ่งที่เรารัก และที่สำคัญคือการเชื่อมั่นในตัวเอง ในที่สุดมันก็จะทำให้เรามีความสุข อานนท์ฟังคำพูดของเธอ แล้วรู้สึกเหมือนมีบางอย่างสะท้อนอยู่ในใจ เขาไม่เคยคิดว่าใครจะมองความสำเร็จในแง่นี้มาก่อน ความสำเร็จที่ไม่ได้วัดจากตำแหน่งหรือเงินทอง แต่จากการเลือกทำในสิ่งที่ตัวเองรัก และเป็นตัวของตัวเอง คุณคิดว่าความสุขมันเกิดจากอะไรหรอครับ อานนท์ถามต่อด้วยคำถามที่ยังคาใจ หญิงสาวนั่งนิ่งไปชั่วครู่ ก่อนจะตอบกลับมาว่า มันเกิดจากการที่เราได้ใช้ชีวิตในแบบที่เราเป็นค่ะ ไม่ต้องกลัวการล้มเหลว เพราะทุกๆการล้มเหลวคือตัวการที่ทำให้เราเติบโต เพราะรู้จักตัวเองมากขึ้น อานนท์นั่งฟังเธออย่างตั้งใจ คำพูดของเธอเหมือนเป็นการเปิดประตูที่อานนท์เองไม่เคยเห็นมาก่อน ความรู้สึกของเธอไม่ได้แค่การพูดถึงการทำงานหรืออาชีพ แต่พูดถึงการใช้ชีวิตในแง่มุมที่เขาไม่เคยเข้าใจ ขอบคุณมากครับ คำพูดของคุณมันทำให้ผมคิดได้มากเลย อานนท์กล่าว พร้อมรอยยิ้มที่เริ่มจะมีกำลังใจมากขึ้นในตัวเขา ผมอยากลองหาทางของตัวเองเหมือนคุณบ้าง หญิงสาวยิ้มตอบ ทำให้ดีที่สุดค่ะ เลือกสิ่งที่ทำให้เรามีความสุข แล้วชีวิตมันจะพาเราไปในที่ที่เราควรไปเองค่ะ อานนท์ยืนขึ้นมา พร้อมกับความคิดใหม่ๆในใจ เขาไม่รู้ว่าชีวิตจะพาเขาไปทางไหน แต่เขารู้ว่าถ้าเขาเลือกเดินตามความฝันของตัวเอง เขาจะไม่ต้องหันหลังกลับมองเส้นทางที่ไม่ใช่ตัวตนของเขาอีกต่อไป หลังจากที่อานนท์ได้ฟังคำพูดจากหญิงสาว เขากลับไปที่บ้านด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยคำถาม และความสงสัยในตัวเอง แต่ในครั้งนี้มันเป็นการสงสัยที่เต็มไปด้วยความหวังและแรงบันดาลใจ เขารู้สึกเหมือนบางอย่างในตัวของเขาถูกปลุกขึ้นมา เขาเริ่มคิดถึงสิ่งที่เขาชอบ สิ่งที่เขาทำในชีวิต และสิ่งที่ทำให้เขารู้สึกมีความสุข ในหลายวันต่อมา อานนท์เริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่า สิ่งที่ทำให้เขามีความสุขจริงๆ คืออะไร เขารู้สึกว่าเขาไม่ยึดติดกับอาชีพที่เขาเคยทำ หรือมาตรฐานสังคมที่คาดหวังจากเขา เขาตัดสินใจเริ่มต้นจากการทำสิ่งที่เขาชอบและรู้สึกว่าเขามีความสามารถจริงๆ เขานั่งลงและเริ่มเขียนสิ่งที่เขาชอบลงในสมุด เขามีความหลงใหลในเรื่องการถ่ายภาพ และการเล่าเรื่องผ่านภาพถ่าย มันเป็นสิ่งที่เขาทำในเวลาว่างและรู้สึกว่าเขาทำได้ดี แต่เขามักจะเก็บมันไว้ในตัว ไม่เคยเปิดเผย หรือพยายามทำให้มันกลายเป็นอาชีพ ในช่วงเวลานั้น อานนท์เริ่มตั้งเป้าหมายเล็กๆ เขาเริ่มต้นด้วยการถ่ายภาพทุกวัน และโพสต์ลงบนโซเชียลมีเดีย เขาไม่หวังผลตอบรับทันที แต่แค่อยากทำเพื่อให้ตัวเองได้ฝึกฝน และได้ทำในสิ่งที่รัก เขาเริ่มค้นคว้าการถ่ายภาพจากแหล่งต่างๆ เพื่อพัฒนาทักษะ และค่อยๆ ปรับปรุงความสามารถของตัวเอง เมื่อเวลาผ่านไป ความมั่นใจของเขาเริ่มเติบโตขึ้น เขาได้รับคำชมจากเพื่อนๆ และผู้ติดตามในโซเชียลมีเดีย คำชมเหล่านั้นทำให้เขามีแรงผลักดันที่จะพัฒนาไปข้างหน้า เขาเริ่มเข้าใจว่าการทำในสิ่งที่ตัวเองรัก ไม่ได้หมายความว่าจะต้องได้รับการยอมรับจากทุกคนทันที แต่มันหมายถึงการที่เขารู้สึกมีคุณค่าจากสิ่งที่ทำ อานนท์ยังคงทำงานของตัวเอง แต่ในเวลาเดียวกันเขาก็ได้เริ่มหาทางที่จะพัฒนาภาพถ่ายของเขาให้เป็นอาชีพ เขาสมัครเข้าร่วมคอร์สเรียนเกี่ยวกับการถ่ายภาพและการตัดต่อภาพ รวมถึงการสร้างแบรนด์ตัวเองในโลกออนไลน์ วันหนึ่ง เขาได้รับข้อเสนอให้ทำงานถ่ายภาพให้กับร้านค้าออนไลน์เล็กๆ ซึ่งเป็นโอกาสแรกของเขาที่จะทำในสิ่งที่เขารักเป็นอาชีพ เขาตื่นเต้นมากกับโอกาสนี้ และมันทำให้เขารู้ว่าเขากำลังเดินในเส้นทางที่ถูกต้อง การได้ทำงานกับสิ่งที่รักทำให้เขามีความสุข และรู้สึกว่าชีวิตนี้มีความหมายมากขึ้น จากการถ่ายภาพให้กับร้านค้าออนไลน์ เขาเริ่มได้รับงานถ่ายภาพจากลูกค้าหลายคน รวมถึงโอกาสในการถ่ายภาพให้กับแบรนด์ใหญ่ๆ เขาได้สร้างเครือข่ายในวงการนี้ และในที่สุดก็สามารถเปิดธุรกิจถ่ายภาพของตัวเองได้ อานนท์ได้เรียนรู้ว่าการเริ่มต้นในเส้นทางที่ไม่เคยเดินมาก่อนอาจจะยากและไม่แน่นอน แต่เมื่อเขาเลือกที่จะเชื่อมั่นในตัวเอง และทำในสิ่งที่รัก เขาก็สามารถสร้างชีวิตที่มีความสุข และมีความหมายได้จริงๆ เขารู้ว่าเส้นทางของชีวิตไม่มีคำว่าสำเร็จที่เป็นเส้นตรง แต่ทุกก้าวที่เขาเดินคือการเรียนรู้และเติบโตไปข้าง สุดท้าย อานนท์ประสบความสำเร็จจากการทำสิ่งที่เขารัก การถ่ายภาพที่เริ่มต้นจากความสนใจส่วนตัว กลายเป็นอาชีพที่เขารักและถนัด ธุรกิจถ่ายภาพของเขาเติบโตอย่างรวดเร็ว เขาได้เปิดสตูดิโอและสร้างคอร์สออนไลน์สอนการถ่ายภาพ ให้กับคนที่อยากทำในสิ่งที่รักเช่นเดียวกันกับเขา ในวันที่นั่งอยู่ในสตูดิโอของตัวเอง อานนท์ยิ้มมองภาพถ่ายที่เขาทำขึ้น เขารู้สึกภาคภูมิใจในความสำเร็จที่เกิดขึ้น จากการเลือกทำในสิ่งที่เขาชอบ และเชื่อมั่นในตัวเอง เขาเข้าใจว่าเส้นทางสู่ความสำเร็จไม่ได้ง่าย แต่มันก็ไม่ยากเกินไป ถ้าเรากล้าที่จะเริ่มต้น และเดินไปตามเส้นทางที่ตัวเองเลือก หลังจากเรื่องชีวิตที่เราเลือกเองนั้นจบไป ซึ่งเรื่องนี้ให้ข้อคิดกับเราไว้เยอะมากเลย หลักๆเลยคือการเดินตามความฝันอาจจะไม่ง่าย แต่ถ้าเรากล้าที่จะเริ่มต้นและเชื่อมั่นในตัวเองจริงๆ ทุกก้าวที่จะเดินจะพาเราไปถึงความสำเร็จในแบบของเรา และเราจะภูมิใจในตัวเองมากๆเลยนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนที่กำลังตามหาความฝันของตัวเองอยู่นะคะ และถ้าหากใครชื่นชอบเกี่ยวกับเรื่องเล่าที่สะท้อนชีวิต หรือช่วยในการพัฒนาชีวิต อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาด อี พี ต่อๆไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ